ตอนนี้หลายสื่อแล้วก็ทาง วาย จี ได้ออกมา confirm แล้วค่ะว่า stage ในรายการ Kingdom ที่น้องลิซ่าของพวกเราเนี่ยได้ไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับศิลปินรุ่นพี่วง iKON จะออกอากาศในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งก็คือวันพฤหัสบดีนี้แล้วนะทุกคน เวลาฉายเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ประมาณเกือบๆหกโมงเย็นตามเวลาประเทศไทย แต่แอดไม่มั่นใจนะคะว่า stage ของน้องลิซ่าจะออกมาประมาณกี่โมง ซึ่งเราก็คงต้องรอดูตั้งแต่ต้น โดยการดูสดในวันนั้นค่ะเดี๋ยวแอดจะขอหาลิงก์ก่อนนะ ว่าใครมีเปิด stream ให้ดูสดกันบ้าง แล้วก็จะแจ้งให้ทุกคนทราบอีกทีนึงก่อนรายการจะมานะคะ ส่วนซับไทยค่ะในแอป Viu วี ไอ ยู จะมาในวันเสาร์นะคะ ถ้าแอดเข้าใจไม่ผิด ซึ่งก็หมายความว่าถ้าอยากเก็บตกแล้วก็ฟังรู้เรื่องเนี่ย ก็ต้องรอดูวันเสาร์นี้กันอีกทีนึง แต่เห็นมีกระแสแว่วๆออกมานะคะ ว่าการถ่ายทำ stage ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการถ่ายแยกกับพี่ๆวง iKON ด้วย ซึ่งแอดก็พยายามหาลิงก์ข้อมูลเพื่อยืนยันอยู่นะคะ ใครมีแอดรบกวนแปะลิงก์ให้ด้านล่างคลิปนี้หน่อยนะ แต่ถ้านี่คือเรื่องจริง ก็คือจะพูดว่าไงดี แล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนอะ เหมือน stage collab ของเราซือลิซ่ากับเด็กฝึกในรายการ Youth with You ซีซั่นสามหรอ แต่นี่ก็แอบงงนิดนึงนะคะ เพราะว่านั่นมันจีนก็เข้าใจอยู่ แต่นี่มันเกาหลีไง แถมยังเป็นพี่น้องค่ายเดียวกันไปอีก หรือนี่คือมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า หรอคะ ประหนึ่งแบบถ้ามีคนติดสักคนจะได้ไม่ต้องมาติดน้องลิสอะไรประมาณนี้ปะ อันนี้คือคิดในแง่ดีสุดๆนะ ถ้า วาย จี ไม่ได้ห่วงน้องเกินไปอ่ะ ส่วนรายละเอียดเพลงที่ใช้ในการแสดงนั้น ตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะคะ แต่แฟนๆหลายคนก็ต่างสนอกสนใจ พร้อมเดากันเล่นๆแล้วว่าลิซ่าจะใช้เพลงอะไรในการแสดงครั้งนี้อ่ะเพราะฉะนั้นพฤหัสนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีทั้ง Blink แล้วก็ Lily จะช่วยกันเทรนแท็กงานให้น้องลิสใน Twitter ด้วย ใครเล่นทวิตก็มาช่วยกันดัน stage collab ของน้องลิซ่ากับวง iKON กันได้เลยนะ เพราะนี่รู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกด้วยไหมคะ หลังจากที่น้องลิซ่าได้เดบิวต์ที่ได้มีการร้องเพลงแล้วก็แสดงร่วมกับศิลปินเคป๊อปวงอื่นๆ นอกเหนือจากวง Blackpink เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวยังไงรอหวีดกันให้เต็มที่เลยนะคะทุกคน ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะนี่จะเป็นการผนึกกำลังระดับประวัติศาสตร์ ระหว่างน้องลิซ่าและวง iKON บนเวทีรายการ Kingdom ร่วมกันค่ะ